ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย Saturday
Saturday
Saturday แปลว่าวันเสาร์เจอกัน 4 โมงเป็นต้นไป ถ้า Monday through Friday ก็บ่ายโมง40 นาที
ใช่
เราเป็นทั้งรายการอาหารนะฮะเป็นรายการวาไรตี้และเป็นธนาคารใจด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
จริงๆเพราะว่าคุณผู้ชมเอาใจมาฝากเราแล้วก็เอาใจเราไปฝากคุณผู้ชมด้วยสาระของอาหารทั้งหมด
นี่โอ้ยนี่พูดเลย
แต่สำหรับโจทย์ของพี่ณวัฒน์แล้วเป็นธนาคารมุกแป๊กครับผม
เอาถามเลย
ถามเลยถามเลย
ครับ
อย่างคนเราเวลานี้ชอบรับประทานน้ำอัดลมนะฮะขออนุญาตนะฮะโคคาโคล่าทำไมเราต้องใช้
อ่า
C ใหญ่ครับเวลาเขียน เห็นไหมความรู้น้องๆวันเสาร์อย่างเงี้ยน้องๆดูอยู่กับครอบครัว
เฉลยเฉลยเฉลย
เฉลยเลย
เดี๋ยวนะขอต่อก่อนทำไมต้องใช้สีใหญ่
นะ คงไม่รู้หรอกนะฮะเฉลยเลย
สี่อย่าง
เพราะว่า
ดีกว่า
ถ้าโอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาเหรอฮะ
ยังไง
มันคือทำไมต้องใช้สีใหญ่ครับ
อ๋อถ้าเกิด C เล็กมันก็ทูน่าครับ
อ๋อ
ทำไมเงียบจัง
บอกแล้วครับผมว่า
พี่
ธนาคารมุก
มุกแป๊ก
แป๊กงามุกแป๊กงา
โอ้ซีใหญ่สิ
โอเค
เออแต่ดีนะดี
ถ้าซีเล็กก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีจริง แป๊กดีโอเคโอเค
เขาหลังช่วยกันเฮหน่อยครับ
อันนี้ไม่แป๊กแน่นอนนะครับผม
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ดิฉันเป็นเจ้าของห้องเช่าค่ะ
ครับ
ห้องเช่าของดิฉันเนี่ย
ใช่ซีใหญ่หรือซีเล็ก
ใช้ซีเล็กเป็นทูน่า
โอเค
ห้องเช่าของดิฉันเนี่ยเต็มตลอดเลยค่ะ
ครับ
ครับ
คนเช่าไม่เคยติดค่าเช่าเลยเชื่อไหมคะ
อืม
ฮะ
เพราะดิฉันอยู่กันแบบไทยๆแท้ค่ะ
อ๋อ
ถ้อยทีถ้อยอาศัย
โอ้ดีมาก
ทุกห้องเนี่ยน่ารักมากๆค่ะ
อืม
ยิ่งห้องคุณย่ากับคุณหลานห้องนี้ไฮไลท์ค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาอยู่กันสองคนย่าหลาน ของที่นี่นะเมื่อวานเนี้ยสองคนเขาคุยกันดิฉันเนี่ยได้ยินพอดี
อืม
ยายหลานเขาคุยกันย่าหลานเขาคุยกัน
อืม
ย่าก็บอกว่าถามหลานว่าสมัยก่อนน่ะ
อืม
แฟนย่าเนี่ยเป็นทหารอยู่2 ปี
อ๋อ
หนูเชื่อไหมลูก
อืม
เขาส่งจดหมายหาย่าทุกอาทิตย์ไม่เคยขาดเลยนะ
อืมอืม
หลานสาวก็พยักหน้าอ๋อเหรอคะคุณย่า
อืม
งั้นแสดงว่าปู่ คือทหารคนนั้นใช่ไหมคะ
อ่า
ย่าบอกไม่ใช่ลูก
เอา
อ้าว
ปู่แกคือบุรุษไปรษณีย์
อ้าว
มาได้คนส่งนี่
โอ้
มาได้คนส่ง
โอ้ไอ้นั่นซวยจริงๆอ่ะเออเออ
ก็ยายก็ย่าก็พูดต่ออีหนูเฝ้าบ้านนะย่าจะไปตลาด
เออเออ
หลานก็ถามว่าย่าจะไปทำไมอะคะ
เออ
ย่าจะไปซื้อยาฆ่าหนู
เออ
หลานก็บอกงั้นหนูไปด้วยแล้วกันยาก็บอกจะไปทำไมล่ะอีหนู
เออ
หนูจะไปซื้อยาฆ่าย่า
โอ้พอกัน
เออ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออ เฮ้ยดีอ่ะ เขาอยู่กันอย่างนี้มีความสุขเขาเฮฮา
เขาคุยกันแบบสนุกสนานไงถึงแม้ว่าอายุต่างกันวัยจะต่างกันแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้
เขาเรียกว่าสมองยังทันกัน
ใช่
ยังไล่มุกกันอยู่ได้
เขาบอกสนุกไหมคะ
สนุกมากถามมาว่าจะไปจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
จะกินอะไรถึงจะถือว่าไม่ผิดขอนแก่นถ้าท่านไม่ไปร้านนี้นี่พูดจริงๆเลยนะอันเนี้ย เป็น signature พูดนะเป็น signature ของขอนแก่นเป็นไฮไลท์ของเขาเลยถ้าไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
เป็นไฮไลท์ของขอนแก่นด้วย ร้านยายแพงไก่ย่างเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นจากตัวเมืองขอนแก่นนะครับให้มุ่งหน้าออกมาที่อำเภอเขาสวนกวางพอถึงตัวอำเภอก็ให้เบี่ยงซ้ายเข้าถนนคู่ขนานพอเห็นโรงพยาบาลเขาสวนกวางก็แสดงว่าใกล้จะถึงแล้ว สังเกตด้านซ้ายมือร้านยายแพงจะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงเขาสวนกวางพอดี มาจังหวัดขอนแก่นถ้าไม่กินไก่ย่างเขาสวนกวางที่ร้านยายแพงถือว่าผิด ร้านนี้นะครับถือว่าเป็นร้านประจำของคนท้องถิ่นซึ่งยายแพงเนี่ยขายมานานกว่า 40 ปีแล้ว เริ่มจากวิ่งขายไก่ย่างให้กับรถที่ขับผ่านไปมาช่วยที่บ้านขายของมาตั้งแต่อายุ 10 กว่าขวบจนค่อยๆพัฒนาเป็นเพิงเล็กๆแล้วก็ขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นตึกอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ที่นี่มีเมนูมากมายครับทั้งต้มแซ่บกระดูกอ่อน ตำปู ตำไทย ไข่ทรงเครื่อง ลาบหมูเครื่องในปิ้งแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินไก่ย่างเขาสวนกวางถือว่าผิด วิธีทำเริ่มจากใส่น้ำเล็กน้อยลงในกะละมังตามด้วยกระเทียมปั่นและขิงปั่นละเอียดจากนั้นใส่เกลือซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวและซีอิ๊วดำผสมให้เข้ากันซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของยายแพงจากนั้นก็นำไก่ลงไปคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยแทรกซึมเข้าไปถึงข้างในตัวไก่ หมักไว้ประมาณ 15-20 นาทีพอได้ที่ก็นำไปใส่ไม้มัดตอกให้ตัวไก่เนี่ยแผ่ออกนำไปย่างอีกประมาณ 45 นาทีก็ยกเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มได้เลย เคล็ดลับ อยู่ที่สูตรหมักไก่ยายแพงต้องเป็นคนหมักเองจนถึงปัจจุบันเพราะอยากให้รสชาติเป๊ะแบบดั้งเดิมที่สำคัญอีกอย่างจะอยู่ที่คนย่างไก่ต้องเข้าใจไฟและคุมไฟให้ได้รู้ว่าตอนไหนต้องเร่งตอนไหนต้องเบาและต้องใจเย็นๆค่อยๆย่างไปเรื่อยๆกลับไปกลับมาจนกว่าไก่จะสุกหอมและเกรียมได้ที่ ลูกค้าที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจและมานั่งรอยืนรอตามคิวตลอดทั้งวันเลยครับ ไก่ย่างไม้ละ 120 บาท ร้านยายแพงไก่ย่างเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น เปิด 7 โมงจนถึง 5 โมงเย็นวันนี้ยายแพงส่งมาในรายการเราเลยครับ
นี่เลยนะครับ
นี่
โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยท่านผู้ชมจะ
แบบ
ครับ
นำเอากระมังเนี่ยมาย่างไก่นะก็เพราะว่าเป็นวัสดุที่มันหา
ครับ
ใช
ง่าย
ครั่บ
ทำให้ได้ความร้อนกันอย่างสม่ำเสมอแถมยังช่วยบังลมอีกด้วยนะ
ครับ ใช
แต่ต้อง
เป็น
่
บอก
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
ใช่ขนาด
ครับ
แล้วยายแพงเนี่ยขายตั้งแต่แบบว่าวิ่งขายปกติแล้ว
แท้เลย ใช่ใช่
แบบนี้
มีเพิง
รถผ่านไปมา
เหมือนคน แล้วตอนนี้มีตึกแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับเรียบร้อย
แถวบ้านหนูไม่ใช่อย่างนี้
เป็นยังไงฮะ
ทำไม
ขายจับแล้วตึกใหญ่ๆ
แล้วยังไงขายปั๊บ
ตอนนี้เพิงก็ไม่เหลือแล้วฮะ
ทำไมอ่ะ ขายแล้วเจ๊งเหรอ
ก็เจ๊งกันดิ
เจ๊งเหรอโอ้นางสารน่าจะไปถามยายแพงนะว่าเป็นไงนะแต่ไข่ย่างเขาสวนกวางเขามีชื่อจริงๆ
แต่ ใช่ครับและเดี๋ยวนี้ยายแพงแบบมี2แบบให้แบบย่างให้ลูกค้านะครับมีทั้งแบบเตาแบบโบราณกับเตาแบบปกติสมัยใหม่ที่ปิ้งปกติ
ใช่ดัง เตาย่างปกติกับเตาที่เป็นกะละมังนะสองแบบ
ใช่กะละมังเขาก็จะเจาะรูข้างล่างเป็นเตาถ่านย่างมันก็จะอบ
อ๋อ
อวนอวน
เท่มากท่านผู้ชมเท่มากและไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับผมแห้ง
ขออนุญาตเลย
ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเลย
ฮะ
โอ้โหไอ้แพงเนี่ยผมไม่ว่าเลยนะจริงๆผมบอกให้นะผมอ๋อแห้งเหรอ
แห้งฮะแห้งแห้งไม่ได้แพงฮะถ้าแพงน่ะชื่อยายฮะ
อ้าวแพงผม อ๋อเหรอชื่อยายแพงแต่ผมอยากบอกท่านผู้ชมอย่างนะ
แห้ง
คือไก่เป็นไก่บ้านใช่ไหม
ไก่บ้านครับไก่บ้านไก่บ้าน
ใช่ไหมไก่บ้านใช่ไหมเนี่ย มันเหนียวแน่น
อือฮึ
รสชาติกลมกล่อม
ครับ
อร่อยจริงๆอร่อยสุดๆท่านผู้ชม
คือก็ทานหลายครั้งแล้วนะครับถ้าจะไม่ต้องอยากการันตีและทานใหม่เลยว่าถ้าใครชอบไก่ย่างที่แห้ง
แห้งๆเนี่ย
แห้งไม่แฉะกินแล้วรู้สึกสบายไม่แยะแยะเละเละ
ใช่
ยายแพงทำได้เด็ดที่สุดแล้วล่ะ แล้วเสน่ห์ของเขาไอ้เตาย่างถ้าเกิดขับรถไปก็จะเห็นคนก็มุงแต่ไอ้เตาแล้วก็ไอ้ไม้เนี่ยมันจะไหม้นิดๆมันจะหอมไม้ที่หนีบนะฮะ
แล้วยายแพงนี่มีไข่อย่างนี้ขายด้วย
นะ
ดู ไข่ซึ่ง
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ซุ้มคือมันจริงๆมันเป็นไข่ไก่ธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าแทนที่อย่างนี้เขาเอาไปเขย่าก่อนให้ข้างในเนี่ย
เขย่าแล้วเครื่องปรุงเข้าไปข้างใน
ให้ข้างในมันเข้ากันแล้วก็ยัดเครื่องเข้าไป
มีซีอิ๊วแล้วก็มีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มันอย่างนี้อ่ะเอาออกมาก่อน
เข้าไป
แล้วมาผสมข้างนอกแล้วก็ฉีกเข้าไป
หยอดเข้าไป ก็ได้
ทำงั้นจริงเหรอ
จริงครับ
โอ้ใช้วิธีผมดีกว่าเขย่าเอา
นี่ดู
เขย่า
เนี่ยยายแพงสอนบอกว่าต้องขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชมครับเป็นคำคุณภาพต้องมีข้าวเหนียวมาด้วยแล้วก็ห่อไก่ยายแพงเงี้ย
อืม โอ้โหคุณนาโอ้โห นี่ต้องชมเลยนะทุกอย่างขนาดมาตั้งไกลนะรสชาติยังเนียบขนาดนี้
พูดตรงๆนะ ไก่ย่างยายแพง
ยาย ใหญ่เอ้ย
ใครก็สู้ไม่ได้
ครับ
ยายถูกเคยพยายามหลายทีก็สู้ไม่ได้
ยายถูกสู้แล้วแล้วก็ขายตึกไปแล้ว
ขายตึกไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดไปขอนแก่นอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับไก่ย่างยายแพงนะฮะเขาสวน
อ๋อยายถูก ขายตึก
อร่อย
กวาง
ครับ
อร่อย
ตอนนี้พักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงหน้าของรายการสักครู่เดียวครับ ข้าวผัดเนื้อปลาอินทรี
เป็นข้าวผัดที่ร่วนๆออกเป็นสากลมากขึ้น
ปลาอินทรีไม่คาวเลยแล้วก็ขอบปลาอินทรีมันกรอบแล้วมันกลมกล่อมเลยครับตอนแรกผมกะว่า มันน่าจะต้องเค็มๆไม่เลยคุณผู้ชมอร่อยมาก
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วยด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
Subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน